ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุย เกี่ยวกับ D-Max ตัวใหม่นะ New D-Max น่าจะเปิดตัววันที่ 6 ตุลา 2023 นี้นี่เองนะครับ แต่วันที่เราถ่ายคลิปเนี่ยวันที่ 3 ตุลา 2023 นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าอยากเห็นอะไรใหม่ ในเจ้า D-Max 2024 กันบ้าง จะเป็นไง เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ก็แน่นอนนะ เป็น signature แล้วนี่เป็นสวนทุเรียน <laughs> ของในหัวเรานะครับ ก็ระหว่างรอรดน้ำเราก็มาพูดคุยกันนะครับ นะ มาสักทีนะ วันที่ 6 ตุลาคมนี้นะ ได้รู้กันว่าเขาปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง นะ แต่เราก็จะมาพูดคุยวิเคราะห์กันนะ แล้วก็ วิเคราะห์พูดคุยแหละนะว่าอยากเห็นอะไรใน D-Max นะ ตอนเดียวอยากให้ปรับปรุงอะไรกันบ้างนะ ตอนครึ่งนะอยากเห็นอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะสี่ประตูอยากได้ระบบอะไรที่มัน ล้ำๆเหมือนชาวบ้านเขามั่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันแต่ละตัวถังไปเลยนะครับ นะเพราะตัวถังแต่ละตัวถังเนี่ย มันก็ กลุ่มการใช้งานมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่าง นะ เลยถ้าแตกรุ่นแตกเกรดขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะแตกต่างขึ้นไปอีกนะครับ เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตอนเดียวกันดีกว่านะตัวถังตอนเดียวนะทั้งขับ2ขับ4อยากเห็นอะไรเพิ่มเติมในปี 2024 กันบ้างนะก็ลองคอมเมนต์กันดูนะอยากได้เครื่องยนต์ใหม่หรือเปล่า นะอยากได้เครื่องยนต์ใหม่หรือเปล่า นะ 2.2 นะหรือว่าอยากได้หน้าจอหรือว่าอยากได้กุญแจรีโมทมาแล้วทีนะเหมือนเพื่อนเขา นะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยอยากให้มีอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ นะก็ต้องก่อนพูดถึงตัว 2024 นะก็มาพูดถึง 2023 กันก่อนนะว่ามันมีอุปกรณ์ออปชันอะไรที่ให้มาบ้างนะแล้วก็ตัวไหนที่อยากให้เพิ่มเติมใน 2024 นะ เอ้า 23 เนี่ยในตัวตอนเดียวทั้งขับ 2 และขับ 4 นะก็มันมี ขับ 2 เนี่ยจะมี 1,900 แล้วก็ 3,000 ให้เลือกนะขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะมีแต่เครื่อง 3,000 นะภายในเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเลยแหละนะมีกระจกไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้านะปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าแค่นั้น นะเครื่องเล่นก็ยังเป็นดินเดียวนะ นี่ก็คือออปชั่นคร่าวๆนะส่วนภายนอกเนี่ยก็นี่ดูตามรูปรถของผมได้เลย นะทั่วไปไม่มีอะไรนะ ก็ส่วนตัวคิดว่าเนี่ยผมมองว่าน่าจะไปเพิ่มอุปกรณ์ภายใน นะก็น่าจะดีนะ ก็อย่างเช่นหน้าจอนะ9 นิ้วไปเลยก็ได้นะเพราะว่า Mitsubishi เนี่ยตัวใหม่ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อของเขาเนี่ย เขาให้หน้าจอมาถึง10 นิ้วเลยนะ ไม่พูดถึง Ford นะ Ford เนี่ยโอ้โห 10.1 นิ้วใหญ่โตมโหฬาร นะของ D-Max ก็9 นิ้วก็ได้นะ9 นิ้วนะตัดออปชันที่ไม่จำเป็นก็ทำให้ราคามันกลางๆเนี่ยก็น่าจะได้นะเพิ่มหน้าจอกลางนะรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth อะไรพวกนี้นะมันควรที่จะมีได้แล้วใน 2024 นะแล้วก็กุญแจรีโมทนะน่าจะมีนะครับ น่าจะมีนะแล้วก็ไอกระจก 2024 มีสักทีเถอะไอกระจกที่ ลง ออโต้นะแล้วก็ขึ้นกดค้างเนี่ย ตัวใหม่น่าจะมีได้แล้วนะแต่ผมมองว่าน่าจะยากนะตัวนี้ แต่ก็ขอให้มีเถอะ นะแล้วก็ แผงข้างประตูนะทำเป็น PVC มาเลยก็ได้นะไม่ต้องเป็นผ้านี้อยู่มันเปื่อยยุ่ยง่าย นะนี่จากใจคุณใช้ตอนเดียวขับเคลื่อน4ล้อ นะสิ่งที่อยากได้ใน 2024 นะครับของผมเป็น 2022 นะ 22 23 เหมือนกัน นะก็หลักๆนะที่อยากได้ก็น่าจะเป็นภายในแหละส่วน ภายนอกเนี่ยแล้วแต่นะแล้วแต่เขาปรับเลยนะไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้วนะครับ แต่ที่ซีเรียสก็คือระบบความปลอดภัยนะพวกระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบเสถียรภาพการทรงตัวอะไรพวกนี้นะที่อยากให้เพิ่มเติมขึ้นมานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถุงลม ใต้หัวเข่านะน่าจะยากอีกแล้วนี่อีซูซุเขาน่าจะไม่ใส่มานะครับ นะแต่ traction control หรือว่า ป้องกันล้อหมุนฟรีเสถียรภาพการทรงตัวเนี่ยลุ้นๆนะอาจจะมีนะอาจจะมี นะเพราะว่าไอตัว ตอนเดียวเกียร์ออโต้ 1.9 นะขับ2เนี่ยมันมีนะ ขับ4น่าจะมีนะน่าจะมีได้นะตัวนี้ก็คือเราพูดในสิ่งที่ มันน่าจะมี มันสามารถที่จะมีได้นะครับ นี่แหละก็ประมาณนี้ละกันในตอนเดียวนะส่วนจะเพิ่มเติมอะไรก็เยอะกว่านี้ก็แล้วแต่เขาเลยนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเท่านี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ ครับของตัวตอนเดียวตัวถังตอนเดียวก็ประมาณนี้ละกันนะเน้นใช้งาน นะเราไม่ต้องเอาอะไรเยอะอยู่แล้วนะมีจอมีรีโมทมี แผงข้างเป็น PVC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีระบบเสถียรภาพการทรงตัวอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว นะให้ดีแม่งใช้ทุก ตัวถังก็ดีนะไอ้พวกระบบความปลอดภัยเนี่ยไม่ควรที่จะตัดออก นะครับ โอเคนะเดี๋ยวก็มาตัวถัง ตอนครึ่งกันมั่งนะ ตอนครึ่ง นะหรือว่าแคปนะที่เขาเรียกกันแคปเปิดได้อะไรพวกนี้นะ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ไอ้รถประเภทนี้นะแต่ก็เห็นคนใช้กันนะก็ได้สัมผัสอะไรมาบ้างนะ ก็คือ มันก็มีหลายเกรดนะมีทั้ง SDA นะตัวใหม่ก็เป็น SDA ตัว 2023 นะ SDA LDA Z แล้วก็ ZP นะตัว M ไม่มีนะรู้สึกว่าตอนเดียว ตอนครึ่ง ตัว M เกรดท็อปจะไม่มีนะส่วนตัวคิดว่า ไม่มีก็ดีแล้วนะส่วนตัวคิดว่าน่าจะปรับรุ่นไปเลยนะ ปรับ ลายรุ่นย่อยนะในตัวตอนครึ่งนะผมอยากให้แบบทำแบบตัว Space Cab นะ 3.0 4x4 อะไรพวกนี้ก็ได้นะมันควรจะมีนะ ก็คือใช้ตัวถังตัวเตี้ยก็ได้นะแต่ว่าเป็นแคป นะนี่เหมือนตัวนี้มันใช้ตัวถังตัวเตี้ยนะ อย่าเข้าใจผิดนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยของ D-Max ก็จะเป็นตัวถังอีกแบบหนึ่งมันจะมีโป่งใหญ่ๆนะถ้าคุณใช้ D-Max รุ่นเก่าๆนะจะเป็นโป่งเอกลักษณ์ของเขาเลยแต่นี่เขาคือเขาใช้ตัวถังตัวเตี้ยมายกให้สูงเป็นแล้วก็ใส่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะก็น่าจะดี นะแบบนี้ลดต้นทุนอะไรของเขาด้วย แล้วก็ตัว Space Cab 3.0 4x4 เนี่ยก็คือเอาตัวถังตัวเตี้ยมายกให้สูงก็ได้ไม่ต้องมีโป่ง ไม่ต้องมีโป่งเหมือน V-Cross Cab ก็ได้นะครับเนี่ยอยากให้ทำนะครับ แล้วก็ทำราคาให้ไม่ต้องแพงมากนะไม่ถึง7ไม่ถึง 800,000นะผมมองว่าน่าจะขายดีตัวนั้นนะผมเคยพูดไปแล้วนะแคปกับเพื่อนสี่ล้อตัวเริ่มต้นนะ เรียกว่า Space Cab SLDA 4x4 อะไรก็ได้นะ เพราะว่า V-Cross Cab เนี่ยมันราคาค่อนข้างที่จะแพงนะเรานี่เน้น 4x4 ตลอดเลยตัวอื่นผมไม่เน้นแล้วกันนะผมเน้นตัวนี้แล้วกันก็อยากให้มี นะครับ เพราะว่าเห็นนะ เขามีกลุ่มลูกค้าที่ต้องการใช้งานแต่ไม่ได้ต้องการออปชันอะไรที่เยอะเหมือนตัว Z นะเพราะตัว Z เนี่ยมันมีเบาะหนังมีอะไรอ่ะ มีกล้อง มีล้อ18นิ้วนะมีไฟหน้าแบบ LED ไฟตัดหมอก LED ไฟ กระจกมองข้างเป็นแบบไฟเลี้ยว LED ไฟท้าย LED เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่าแคป ใช้งานจริงๆเนี่ยก็มีนะครับ ก็อยากให้เพิ่มรุ่นนี้มานะมันน่าจะดีนะSpace Cab 3.0 4x4 นะครับก็คือแคปเริ่มต้นเลยน่าจะดีนะ ถ้าออกมาเนี่ยผมว่าแม่ยายผมน่าจะจัดก่อนเพื่อนนะ เพราะว่าเสียดายรถนะล้อ18นะใส่มาทำไมนะรู้ว่าเกรด Z นะแต่ว่า คนใช้งานจริงๆเขาคงไม่ต้องการหรอกใส่ล้อกระทะมาก็ได้เดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนล้อเองนะ ใส่ล้อกระทะก็คือใส่ล้อกระทะได้ขับสีด้วยได้ระบบความปลอดภัยมา traction control อะไรพวกนี้มานะเหมือนที่ผมพูดในตอนเดียวกับเพื่อนสี่ล้อเนี่ย น่าใช้ว่ะรุ่นนั้นถ้ามีออกมานะมีจอมีกล้องไหมนะก็คือ เอาตัว S3000 นะมายกสูงแล้วก็ใส่ขับ4ใส่ระบบความปลอดภัยน่าจะดีนะครับ ส่วน V-Cross Cab เนี่ยมันก็ขายได้ค่อนข้างที่จะดี อยู่แล้วนะครับดีเหมือนกันนะเห็นเขาใช้กันเยอะ นะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าก็มีแหละกลุ่มลูกค้าที่ใช้ V-Cross Cab มันเป็นเกรด Z นะมันก็เลยได้เบาะหนัง อะไรพวกนี้นะครับ อะไรจูเปอร์ แม่เจ้า มันน่าจะต้องทำห้องน้ำแล้วมึงที่เนี่ย นะก็ นี่แหละ อยากให้มีนะ S นะไม่ต้องเอาโป่งเหมือนของ V-Cross ก็ได้นะไม่ต้องเอาโป่งตัวสูงมาก็ดี เน้นใช้งานเอาง่ายๆเน้นใช้งานนะ ลุยๆได้นะไม่เสียดายรถอะไรพวกนี้ เปิดน้ำเตียนก่อนนะน่าจะดีนะ น่าจะดีตัวเนี้ย บางทีบางคนเนี่ยเขา ระหว่างตอนเดียวกับเคลื่อนสี่ล้อ กับ V-Cross Cab เนี่ยราคามันห่างกันเยอะมากนั่นก็ตัดสินใจยากนะส่วนมากเขาก็งบน้อยเขาก็ไป Spark 3,000 4x4 นะใช้งานก็ใช้งานไปเลยนะ เมื่อไหร่ทุเรียนเราจะได้ทำดอกทำลูกกับเขาเนี่ย รับเงินล้านของเขาสักทีนะ ก็ต้องรอกันต่อไป นะ นี่แหละก็คือตัวถัง แคป นะครับ ก็คืออยากให้มีรุ่นย่อยใหม่เพิ่มขึ้นมา ก็คือ S Space Cab SDA 3000 4x4 ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ต่อไป นะครับ ก็เป็นตัวถัง4ประตูนะเอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ4ประตูนะแน่นอนกลุ่มลูกค้า4ประตูของ Isuzu เนี่ยก็ มีหลากหลายเหมือนกันนะ ถ้าเป็นตัวเตี้ย ตัวเริ่มต้น หรือว่าตัว LDA เนี่ย SDA กับ LDA เนี่ยส่วนมากจะเน้นซิ่ง นะครับ เน้นซิ่ง นะ ก็ไม่แตะก็แล้วกันกลุ่มนี้นะเขาก็ไม่ต้องการอะไรมากมายหรอกเน้นซิ่งเนี่ย ระบบความปลอดภัยเขาก็คงไม่สนใจนะ ก็เท่าที่มีเนี่ย ก็ดีสำหรับเขาเลยมั้ง นะแต่เราสี่ประตูเนี่ยเราจะพูดถึงตัวกลางไปถึงตัวท็อปก็แล้วกันนะเหมือนกับ เกรด Z แล้วก็ ZP และตัว M อะไรพวกนี้นะ <coughs> รวมทั้งขับ2ขับ4เลยนะ ตัวเตี้ยเนี่ยผมจะไม่แตะแล้วกันนะวัยรุ่นสายซิ่งนะครับ ก็อยากให้เห็นนะถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย V-Cross หรือว่าเกรด M Highlander ก็ตามเนี่ย ก็อยากเห็น เบรกมือไฟฟ้า นะ ดิสเบรกก็ได้นะ ดิสเบรกสี่ล้อ นะช่วงล่างหลัง coil spring หรือเปล่าต้องมีเปล่า นะไม่จะเป็นหรือเปล่าหรือว่าปรับช่วงล่างหลังให้มันเด้งน้อยลงนะส่วนตัวก็เคยใช้สี่ประตู Z มาแล้ว นะครับ ในเกรดท็อปก็แล้วกันนะต้องแบ่งเป็นเกรดท็อปนะเกรด M เกรดท็อปเนี่ยก็ควรที่จะมีเบรกมือไฟฟ้า นะดิสเบรก หลังมีไหมก็ได้นะมีก็ได้ไม่มีก็ดีนะแต่เบรกมือไฟฟ้าเนี่ยต้องมีนะมันคู่กันหรือเปล่าเบรกมือไฟฟ้ากับดิสหลัง นะผมไม่แน่ใจนะแต่ถ้ามีเบรกมือไฟฟ้าก็ต้องมีดิสหลังแหละ นะแล้วก็อะไรอีกอะ นะตัวท็อปนะระบบไอ้พวก safety อะไรพวกนี้เอดง ADAS นะก็จัดเต็มนะพวงมาลัยไฟฟ้าอะไรก็ มีมันก็ดี นะครับ นะในตัวท็อปที่คนอื่นเขามีนะดู Wildtrak เป็นตัวอย่างก็ได้นะ ดู Ford Ranger Wildtrak Stormtrak อะไรพวกนี้นะเป็นพื้นฐานได้เลยนะควรที่จะมีแบบเขานะหรือว่าเยอะกว่าเขาก็ได้ไม่ว่ากันกล้อง360องศาอะไรพวกนี้นะที่เขาต้องการกันนะไม่รู้จะเอาไปทำหาอยู่เลย นะแม่งถามหาแต่กล้อง360องศานี่ดูจริงตาลายตายหานะ ไม่รู้เหมือนกันนะเขาชอบกันซะเหลือเกินตัวผมไม่ค่อยซีเรียสเรื่องกล้อง360องศาหาเหวส้นตีนอะไรของแม่งเนี่ยไม่ค่อยสนใจนะกล้องมองหลังก็ ค่อนข้างที่จะดีแล้ว นะ ก็คือ ไม่รู้สิแล้วแต่นะแต่มีมันก็ดีมีมันก็ได้เหมือนเพื่อน <coughs> ตัวท็อปมันก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้วนะทั้ง Highlander M แล้วก็ V-Cross M นะต้องเต็มนะส่วนเกรดกลางๆเนี่ยก็ ผมแนะนำนะให้ตัด ZP ทิ้งไปซะนะแล้วก็เอาหน้าจอ <coughs> 9 นิ้ว หรือว่า10 นิ้วหรือว่าเขากี่นิ้วก็ไม่รู้เนี่ยตัวใหม่นะก็ใส่ในตัวเกรดกลางตัวเกรด Z นะ ถ้าแอร์ออโต้มาใส่ในเกรด Z ก็ได้เหมือนกันนะแล้วก็ ZP ตัดทิ้งนะมันไม่ค่อยมีอะไรนะ ZP ผมเคยไปถ่ายแล้วก็เคยพูดคุยแล้ว นะมันได้ไม่กี่อย่างนะได้แค่ปุ่มสตาร์ท จอ9 นิ้วแอร์ออโต้ นะแล้วก็ล้อบัตรเงาแค่นั้นนะมันไม่ค่อยน่าสนใจนะแล้วก็แพงเปล่าๆนะไปซื้อ Z ดีกว่า นะส่วนตัวก็ปรับลงมานะอุปกรณ์ใน ZP เนี่ยก็มาใส่ใน Z แทนก็โอเค นะประมาณนี้นะกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะตัว4ประตู นะเขาถ้าตัวเตี้ยเนี่ยมี S DA นะ LDA แล้วก็ Z นะครับแล้วถ้าเป็นยกสูงเนี่ยก็จะมี ทั้งขับ2ขับ4นะก็จะมีเกรด LDA Z นะครับโอ้โหเกรดเยอะจริง ZP แล้วก็ M นะผมส่วนตัวคิดว่าเกรดเยอะไปนะตัดมาเหลือสัก3ตัวพอ นะ สูงกลางต่ำแบบนี้เนี่ยมันจะดูง่ายนะ ไม่ต้องสับสนอยู่ นะก็ประมาณนี้นะตัวเริ่มต้นก็แล้วแต่เขาจะใส่ออปชั่นนะไม่ค่อยซีเรียสตัวเริ่มต้นเนี่ยมันก็ต้องทำราคาให้ขายได้อยู่แล้ว นะแต่ตัวกลางกับตัวท็อปเนี่ยก็ต้องท็อปเนี่ยต้องจัดเต็มนะเบรกมือไฟฟ้าต้องมานะบอกแค่นั้นแหละ นะใน V-Cross M หรือว่า Highlander M เนี่ยเบรกมือไฟฟ้าต้องมานะครับ มันจะได้ล้ำนะกล้องมาก็ได้ไม่มาก็ได้ไม่ซีเรียสนะแต่ต้องมานะ กล้อง360ต้องมานะดิสหลังต้องมานะพอคู่กัน นะอะไรอีกนะ พวกปลั๊กอะไรพวกนี้ก็มาก็ดีนะปลั๊ก300ปลั๊กกี่วงกี่โวลต์แล้วก็ใส่มาหน้าตัวท็อปเหมือนที่เขามีกันก็ต้องใส่มานะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะใน4ตัวถัง4ประตูนะครับ ครับก็ประมาณนี้นะทั้งตัวตอนเดียว ตัวแคป ตัว4ประตูนะลูกค้าเขาเนี่ยแต่ละกลุ่มแต่ละคัน แต่ละตัวถังแต่ละเกรดเนี่ยมันก็แตกต่างกันแบบโคตรสิ้นเชิง นะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง นะแต่ก็แนะนำเลยอยากให้มีตัวสมรรถนะสูงนะส่วนตัวผมก็คงไม่ซื้อหรอกเพราะว่ามันแพง <laughs> แต่ว่าเห็นโตโยต้า กำลังจะเปิดตัวนะ GR ไม่รู้จะเปิดหรือเปล่าเปิดจริงเปิดเล่นก็ไม่รู้นะแต่ชุดแต่งมาแล้ว GR S4 โคตรเท่โคตรสวยกันเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ Ford เนี่ยนำเทรนนะ Raptor เบนซินดีเซล นะอีซูควรที่จะมีนะเพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยมันต้องมีนะ กระบะตอนนี้ในประเทศไทยอีซูเป็นที่หนึ่งนะตัว High Performance หรือว่า Performance สูงกระบะสนามะ ทุย ลิ้นทัน กระบะสมรรถนะสูงนะควรที่จะมีนะ ควรที่จะมี นะพอโตโยต้ามาเนี่ย ถ้าโตโยต้า GR มาเนี่ยผมมองว่าอีซูต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ นะ V Cross Max อะไรก็ว่ากันไปนะให้ชื่อมา V Cross หาเหวอะไรก็ไม่รู้นะเอาต้องมีนะ ตีโป่งใหญ่เครื่องยนต์แรง นะขับออฟโรดในความเร็วสูงได้นะ โหมดการขับขี่อะไรพวกนี้ต้องมีนะตัวท็อปนะ ก็คือท็อปเหนือท็อปอีกนะท็อปกว่า V Cross ก็ต้องเป็น V Cross Max นะครับ เพราะเมื่อก่อนเขาเคยใช้ V Cross Max นะแต่ว่าไม่ใช่ตัวสมรรถนะสูงนะแต่น่าจะใช้ชื่อนี้ได้นะโคตรเท่นะผมบอกได้คำเดียว นะแฟนคลับอีซูเขาพร้อมที่จะจ่ายตังค์ให้คุณนะช่วงล่างหลังคอยสปริงอะไรก็มีแล้วนะที่ มันยังแต่มันเอามาขายนะแค่นั้นเนี่ยเพราะต่างประเทศเนี่ยมันมีนะช่วงล่างหลังคอยสปริง อะไรพวกนี้ นะมี นะปรับโช้คมันใส่มาเถอะมันก็ขายได้อยู่แล้วนะคนยังตังเดี๋ยวเขาก็ไปหาโช้คที่มันดีๆใส่เอง นะแต่ว่าทำตีโป่งมาในโรงงานนะโหมดการขับขี่อะไรพวกนี้นะช่วงล่างคอยสปริงดิสเบรกสี่ล้อเฮียหาเลยแล้วใส่มานะแข่งกับเพื่อนกับ ฝูงได้สักทีนะโอเคนะก็ประมาณนี้แล้วกัน นะลืมพูดเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะผมมองว่า 2.2 ไม่แน่อาจจะมานะกระแสนาหูแต่ว่า ไม่น่าจะมานะ อาจจะเป็น 1.9 ปรับปรุงพละกำลัง 3.0 ปรับปรุงพละกำลังมากกว่านะแต่ว่าถ้ามาก็ดีนะ 2.2 โอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะอยากเห็นอะไรใหม่ใน D-Max 2024 ก็ลองคอมเมนต์กันดูอยากได้อะไรก็ลอง ถามเรื่องเสนอเขาดูว่าเขาจะใส่ให้หรือเปล่านะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยซีเรียสนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม